ครับกลับมาอีกช่วงหนึ่งนะครับ
ของสามเฒ่าของสาม
สามเฒ่านะฮะเมื่อกี้เราพูดถึงโยไปเมื่อตอนที่แล้วนะฮะโยตัวจริงมาแล้วสวัสดีป้า
สวัสดีครับสวัสดีป้า
นะฮะสวัสดีป้า
ผู้ชมทุกคน
สวัสดีนะฮะป้าเช็งนะครับนะฮะก็เป็นที่รู้จักของสังคมแล้วนะว่าป้าเช็งคือใครแต่วันนี้ที่เชิญป้ามาเนี่ยตอนนี้อายุ80กว่าแล้ว
ครับ
ชีวิตของป้าเนี่ยไม่เคยหยุด นะทำงานอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะฮะจนถึงวันนี้เนี่ยอายุ 84 85 แล้วเนี่ยนะครับยังทำงานอยู่เมื่อกี้ยังเดินอยู่เนี่ยเดี๋ยวไปคว้ามือมา <laughs> มาเพื่อให้เห็นว่า เฮ้ยวันนี้สังคมเราเนี่ยนะฮะ อย่าไป มองผู้สูงอายุเนี่ยว่า ไร้ประสิทธิภาพนะฮะ คนคนนี้เนี่ยทำงานมาตลอดชีวิตเนี่ยอย่าให้ป้าเล่าเองว่าเฮ้ยทำไมต้อง active อยู่ตลอดเวลาเนี่ยฮะเชิญป้า
ต้องถามว่า คนจีนเขาบอกไม่รู้เคียงนั่งหรือโคเมียก็แปลว่าไม่รู้ว่าขยันหรือมีกรรม ใช่ไหมแต่ป้าว่าป้าขยันมากกว่ามีกรรม แล้วก็ ทำงานทุกวันนี้ เพื่อบ้านมึงทั้งนั้นไม่ใช่เพื่อบ้านกูเลย พูดจาภาษาเก่า
ก็นี่ไงพูด
ตามสบาย
สบาย
แล้วจะถามว่าทำไมป้าเช็งจะเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ จริงไม่จริงก็ดูได้ว่า อายุป่านนี้คนเที่ยว ควรและสารพัดไปได้ทั้งหมด ทุกที่ที่จะไป
ครับ
แต่ถามว่าทำไมไม่ไปเบื่อ คือเคย เที่ยวกินเล่น เหมือนผู้ชายเนี่ย
ครับ
8 ปีเต็มๆทิ้งเวลาไป
ครับ
ตั้งแต่ยกร้านให้พี่ชาย ขายของ แล้วก็เปิดร้านตัดเสื้อตัวเองก็ไม่ทำอะไร เพราะเยอะแยะมามากมายแล้วทำงาน
ครับ
จนกระทั่งถึงอายุ ต้องมาหันกลับมาทำเป็นปีอีกครั้งเมื่อปี 15แล้วก็ไม่ได้หยุดถึงป่านนี้ ล้มลุกคลุกคลานมา5 ตลบเขาเรียกว่าเจ๊งมา5 ตลบ แล้วตลบที่รวยคือไปดูหมอดูหมอนง ป้าไปตะวันออกแล้วจะรวยแล้วมีชื่อเสียง ไปเดี๋ยวนั้นเลย เพราะแกบอกทุกครั้ง ว่าจะเจ๊งไม่เชื่อ
แล้วก็เจ๊งจริง
เจ๊งจริง5 ครั้ง แล้วพอบอกรวยเชื่อเลย พ่อบอกรวยนี่เชื่อเลยพ่อแกบอกเจ๊ง5 ครั้งแม่นทั้ง5 ครั้งเลย
เออ
แล้วบอกรวยไม่เชื่อได้ไง
ครับ
วันนั้นขับรถไปศรีราชาเลย มีตังค์อยู่500,000
จากปากน้ำไปศรีราชา
จากตอนนั้นอยู่บางอยู่สำโรง จากสำโรง
ครับ
ก็ไปศรีราชา ตอนนั้นอยู่สำโรงขายแก๊สแล้วเลิกขายแก๊สแล้วแล้วขายแก๊สก็ยกร้านแก๊สให้หลานชายเขาแต่งงานก็ยกให้เขา
แล้วทำไมไปศรีราชา
ไปศรีราชาก็เขาบอกจะรวยอ่ะ
ไปตะวันออก
นั่นดิไปตะวันออกศรีราชาทำไมเลือกไปศรีราชาทำไมไม่เลือกไปพัทยา
ไม่รู้เพลงมันมีอยู่เนี่ย
อ๋อ
นะเพลงเขาบอกสุขตอนนี้มันตะวันออก
ครับ
สุขมันเป็นสีเจ๊ไปศรีราชาเลย
อ๋อ
โอเค
สุขมันเป็นสีเจ๊ไปศรีราชาเลย
สุขเป็นสีไง
เออสุขเป็น
ศรีราชาแล้วก็มีเพลงอยู่แหลมฉบังดังดาวสกาวเกินฟ้า
อ่า
ดังสุริยาแสงทองเหลืองหลองทั่วไทย
อ่า
เจิดจะแลเลอลำคุณค่าเกรียงไกลหนึ่งเดียวดินแดนของไทยเปล่งประกายที่ศรีราชา
โอ้โหความจำเยี่ยมเลยความจำ
เนี่ยเนี่ยคือความจำ
อ่า
เออ
ความจำ
ความจำได้สุดยอดมาก
สุดยอดมาก
ใช่
เนี่ยมันเป็นเพลงเนี่ยเคยฟังมาตั้งแต่ตอนนั้น
นี่ฟังตั้งแต่เด็ก
30 กว่าปีแล้ว
นะ
โอ้
จำเยี่ยมมาก
30 กว่าปีไอ้เพลงเดี๋ยวนี้สองสามคำจำมันไม่ได้
ใช่เออไง
จำไม่ได้
แล้วตอนนี้ป้าทำงานมาตลอด แล้วเมื่อไหร่ป้าจะหยุดทำงาน
จนกว่าชีวิตจะหาไม่ หลับเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นก็ไม่ได้ทำกันแน่นอน
อืม
ถ้าอยู่เฉยถามสบายไหม นอนพักหลังเนี่ย ที่ไปรู้สึกไม่เคยดี ก็ไปตรวจที่พญาไทหมดไป70,000 กว่า
อืม
หลายปีแล้วนะ
ครับ
ไม่รู้เขาก็ให้ยามาหอม เป็นคนไม่กินยาอยู่แล้ว ก็ทิ้งยาไป ก็เสียไป70,000 กว่าเปล่า
ครับ
อืม
ก็ไม่เคยดีมาออดออดแดด
อืม
แล้วก็ไปตรวจที่รามา
อืม
อีกครั้งหนึ่งท่านศาสตราจารย์แพทย์หญิงที่ออกทีวีกับสุทธิชัยหยุ่นคนนั้น
เออเออ
นะคนนั้นอ่ะที่ออกทีวีกับสุทธิชัยหยุ่นคนนั้นอ่ะ
อืม
ที่คุยถึงเรื่องสมองอ่ะ
อ่า
เป็นหมอสมองโดยเฉพาะ
ครับ
แล้วก็ป้าเช็งไม่ทานยาน้องหมอเลย คือให้ยามาเขารู้แล้วป้าเช็งเป็นไง แล้วก็เสร็จแล้วเขาให้ยาอย่างดีมาเลย
ครับ
ก็ไม่กิน
อืม
อืม
ไปตรวจเช็คทีพอเช็คเสร็จเหมือนเดิม
ครับ
หมอตอบว่าเลย
อืม
ป้าเช็งไม่กินยาน้องหมอเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยยาอย่างดีแล้วป้าเช็งกินซะถ้าไม่กินเนี่ยต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตพิการนะ
ครับ
ไม่เชื่อ
อืมอืม
ยาโสไม่เชื่อ
ก็อะไรป้ากินถึงไม่กินยาหมอ
เป็นคนไม่ชอบกินยา
แกเนี่ยเป็นคนเชื่อเรื่องสมุนไพร
เชื่อเรื่องสมุนไพรไทยไม่เชื่อเรื่องยาปัจจุบันไม่เชื่อมากๆเพราะเคยสมองหลุดมากองอยู่แล้วก็เลยกลัว เรื่องฉีดยาก็ไม่เอา
มี
เรื่องฉีดยาก็ไม่เอา แต่นี้เสร็จแล้วก็ มาถึงนี่ขี้ลืมชักลืมเหมือนกันนะ แล้วก็เสร็จแล้วน้องหมอป้าเช็งไม่กินยาน้องหมอ ป้าเช็งจะอย่างนี้อย่างนี้นะไม่เชื่อพอเสร็จแล้วมีวันหนึ่งก็ไปสลัดถุงหญ้า มันเข้าลูกตา
ครับ
เข้าลูกตาก็ แหมอวดดีนะ อวดดี อวดดีมากเพราะนั้นคนแก่ทั้งหลายอายุเท่าป้าหรือจะเด็กหรืออะไรต่างๆเจ็บป่วยไปหาหมอแล้วอย่าอวดดี
นี่ป้าสอนไว้
ป้าเช็งตัวอย่างนะอย่าอวดดี หมอให้กินก็กินซะ แต่กินแต่พอควรอย่ากินตลอดชีวิต
ครับ
ถ้ากินตลอดชีวิต ก็ไม่เหมาะเท่าไหร่สำหรับสุขภาพตัวเอง
ใช่ใช่
เพราะกิน1โรคเป็น2โรคกิน2โรคเป็นอีก3โรคเป็นจนกระทั่งจาก1เม็ด2เม็ดต่อวันกลายเป็น26เม็ดต่อมื้อ
คือรู้จักรักษาตัวเองก่อนเนี่ยเราเป็นหมอให้กับตัวเองบ้างอย่าไปเชื่อ
เขาก็บอกกันว่าคนเราต้องรู้จักสังเกตตัวเอง
ใช่
ทีนี้สังเกตตัวเองอย่างไหนอย่างเช่นรู้จักจากการนอน เรานอนปกติไหม
ครับ
จากการกินปกติไหมจากการขับถ่ายปกติไหม
ใช่
นี่ถ้าเราสำรวจ 2-3 อย่างเนี่ยทุกอย่างมันยังโอเค ก็ถือว่าพื้นฐานร่างกายเนี่ยโอเค
ใช่
เนี่ยผมว่านะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ประมาท
ประมาท
ใช่
ไม่ค่อยเช็คตัวเองหรือว่าโทษนะครับบางคนเนี่ยถ่ายยังไม่ได้ก้มดูนะ ว่าสีของมันเนี่ยเป็นยังไง อันนั้นเนี่ยมันบอกหลายอย่างนะครับมันบอกหลายอย่าง
อันนี้เดี๋ยวลองไปดูรูปเอ็กซเรย์สมองป้าเช็ง
ป้าเช็งเดี๋ยวมาไปถึงตอนนั้นนะแล้วก็เสร็จแล้วป้าก็ ปากเบี้ยวไป เสร็จแล้ว หมอไปรีบเข้าโรงพยาบาล คือ คนที่นับถือท่านภานุพงศ์สิงหา
อ๋อครับ
ท่านก็เลย ท่านก็เลยไปเช็คเถอะไม่ไหว คือนับถือกันมาก
ครับ
ท่านก็ห่วงใย ท่านก็ให้คนรถพาป้าไปหาหมอ แล้วก็เสร็จแล้ว ก็ตรวจดูกับตาตรวจอะไรอะไรปรากฏว่า ม่านตาถลอก ไอ้ที่ป้าไปป่าเนี่ยคิดว่าไม่เป็นไรใช้น้ำหมักได้ผล ถ้าไม่มีหมักเนี่ยแต่ปวดดี หมอให้ยามาเยอะแยะเลยหยอดตาไม่หยอด เราก็ ภาษาเรา มียาโบราณเรียนจากหลวงพ่อบุญจันทร์เจริญธรรม ท่านให้ทำยาหยอดตา พ่อเราเคย หยอดตาเราเนี่ยไม่หวัดไม่ไหวมาเป็นเวลาหลายสิบปีแต่หยอดแล้วตาเรานะใกล้ไกลมองเห็นชัดหมดจนกระทั่งตัวหนังสือเล็กๆนี่ไม่ต้องใส่แว่น แล้วในเมื่อมันรักษาเราหายแล้วเมื่อตาถลอกเรื่องขี้หมา พูดจริงว่าเรื่องขี้หมา ป้าก็ไม่ใช้ยาของหมอเลย ป้าก็ใช้ยาหยอดตาที่ป้าทำเองนี่แหละ หยอด 3-4 วันไปหาหมอใหม่ หมอบอกป้าหยอดตาของหมอบอกไม่หยอดค่ะใช้ยาโบราณค่ะ ท่านก็มาตรวจเฮ้ย หายได้ ดีขึ้นเยอะเลยป้าไม่หยอดจริงๆเหรอไม่หยอดจริงๆแต่ยายังอยู่นี่นะไม่ได้หยอด ไม่ได้หยอดจริงๆเราหยอดที่หลวงพ่อบุญจันทร์สอนเรามา
ครับ
นี่คือเรื่องจริง เป็นน้ำหมักเนี่ยพูดตรงดีที่สุดแต่บางคนเนี่ยอายุไม่ถึงจะไปเลยป้าสอนหมดแล้วนะ หมักหมอยอป้อมเพชรลิ้นจี่ลำไยหมักให้เกิน10 ปีเป็นมหาบักแก้ปวดที่ชั้นหนึ่ง จะบอกแก้ปวดชั้นหนึ่งวิจัยจากตัวป้าเช็งเอง
ต้องหมักอย่างน้อยกี่10 ปี
10 ปีให้หลัง10 ปีให้หลังวิเศษที่สุดอันนี้สอนนะสอนมาตลอดเป็นอย่างนี้ไม่เคยหวงวิชา ป้าเช็งสอนมาตลอด ปรากฏว่า แต่จะทำเป็นยาหยอดตาต้องได้ชวดฉลูขานเถาะมะลงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุล
12
12 นักสักษัตริย์กร แล้วต้องผสมน้ำที่สะอาดที่ดีที่สุด32 เท่าให้ได้อาการของคนนี่จึงจะเป็นยาหยอดตาไม่ใช่น้ำขาวทางมาหมักมันนี้นี้นั้นบ้าเงินแล้วก็เอาไปขายยาทำกันชาวหมักทั้งหลายจงทำตามนี้หมักให้ได้12 ปีจะแล้วไปผสมน้ำให้สะอาดที่สุดจะทำยังไงก็ตาม ให้ใสให้ดีแล้วเป็นเรื่องของที่ มันลูกตาสำคัญมากอย่าไปบ้าเงิน
นาน12 ปี นาน
แป๊บเดียว
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้12 ปีเนี่ยคือตัวสำคัญมาก
ใช่ตัวสำคัญทำให้ปฏิกิริยาของน้ำมัน
เป็นตำราจริงๆ
12 ปี
ตำราคือให้ได้12นักสักษัตริย์ทุกคนรักษาได้ไหมทุกคนทุกปีทุกคนรักษาได้ไหม
ใช่
32 เท่าอาการ32ของคนใช่ไหม
ใช่อาการ
นี่คือตำราหลวงพ่อบุญจันทร์
ใช่ทีนี้ไอ้คนที่มันทำมาหากินเนี่ยมันรอ12 ปีไม่ได้
เพราะมันไม่มีกิน
มันรอได้แค่12 เดือนนี่ก็นานที่สุดแล้ว
ใช่
ใช่ไหม
แป๊บเดียว
นี่
นี่ก็ลูกศิษย์ป้าคนหนึ่งนะนี่ลูกเนี่ยก็เนี่ยไอ้
ไปถึง เนี่ยขึ้นเครื่องบินไป ปิดมัดอย่างนี้วันนี้ป้าเช็งป้าเช็งไปไหนโอ้ยกราบแล้วกราบอีกสนามบิน
ครับ
เอ้ยปิดหน้าอย่างนี้จำป้าเช็งได้โอ้ยจำป้าเช็งไม่ได้จำใครได้ เป็นนี้ หลายคนหัวเราะก็เป็นเนี้ย ก็มีความภาคภูมิใจที่ว่า ไปไหนคนรู้จักเยอะ ตายตรงไหนก็ไม่ต้องกลัวแล้วมีคนช่วยแน่ มีคนช่วยเอาไปเช็คเอาเข้าโรงหมอเอาเข้าโรงศพอะไรก็แล้วแต่
แต่ที่บอกว่าจะดูเส้น
ใช่นี่คือ
เนี่ยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยป้าก็ไปเชียงใหม่
ที่
ก็ พักหลังนี่ไม่สบายเพราะกินยาเข้าไปอ่ะ แพ้ยาหรือไงก็ไม่รู้ เดินขาปัดเปียง่วงขี้เกียจแต่ใจนี่อยากทำแล้วกลางคืนนี่ นอนไม่เคยหลับไม่ใช่นอนไม่หลับนอน2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแค่นี้เองแล้วอยู่ตลอดทำงานตลอด ว่างปั๊บตื่นนอนเหรอตื่นนอนอย่าอยู่เฉยเข้าหน้าคอมทำนู่นทำนี่มีงานที่ไหนมีอะไรที่ไหนก็ใส่บันทึกไว้ เป็นอย่างนั้นแล้วไปอยู่มาวันนั้นก็ไปเชียงใหม่ ไปเรื่องที่ดิน ไปเรื่องที่ดินเดินไปเป๋หมอเบิร์ตบอกป้าขอผมเช็คสุขภาพป้าหน่อย เข้าอุโมงค์หน่อยได้ไหมป้าได้